ในที่สุดก็กลับมาว่างทำตามคอมเมนต์สักที คือผมได้ว่าไปเรียนมานะผม คือคลิปที่ผมลงไปทั้งสองคลิปเนี่ย คลิปดอง <coughs> ใช่คลิปดอง คลิปดองหมดเลย เป็นคลิปดอง ที่ดองไว้ประมาณน่าจะ2-3 วันอะ แต่คลิป L Dago Lightning L Dago นี่น่าจะดองแบบประมาณ วันสองวันนี่แหละ ส่วน L Dago P Hybrid View คลิป L Dago P Hybrid View คือดองไว้วันหนึ่ง คือมีคนขอให้แบบรีวิวยังไง ซาจิ แฟลชซาจิฮาริโอกับสกรูฟ็อก เอาดิ จัดไป จะเริ่มรีวิวจากสกรูฟ็อกก่อนนะ เจ้าสกรูฟ็อกเนี่ย คือ แบบเป็นเบเบที่ผมคิดว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่ตัว track ของมันอะหมุนได้ และเวลาที่มันเอียงอะมันจะไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ ใช่คือมันจะโดนไอตัวหมุนทำลายตัวเองนั่นแหละ อ่ะเวลามันแบบโดนตีจนเอียงใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ ไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่ แล้วผมเผลอใส่ bottom ผิดด้วย โอ้โห แบบไปใส่บอลแทนที่จะใส่ไว defense อะ ขัดใจมาก เปลี่ยนก็ไม่ทันแล้วด้วยนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเบเบ้ของ CO Abyss ซึ่งไอ้เจ้า CO Abyss คือเป็นผู้ใช้เป็นไงคนแบบเคยเป็นผู้ใช้เฟรมพิกซิตมาก่อน แต่ว่าเฟรมพิกซิตเขาพังไปแล้ว พังไปตอนท้ายของซีซั่น2อะโดนแบบ ตึก เมืองลอยฟ้าถล่มทำลายเฟรมพิกซิตไป พร้อมกับยูนิคอร์นกับบอสโคโลเจียม พอภาค 4D ปุ๊บ หรือภาค 3 ภาคต่อไปเนี่ย เขาก็ใช้เป็นสกรูฟ็อกตัวนี้เลย ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ผมคิดว่าเรื่องดีไซน์หน้าตาผมชอบ แต่ว่า ผมไม่ชอบ track มันเฉยๆ ถ้า เปลี่ยนถ้าโม track ผมคิดว่าผมโมเป็น145ดีกว่า หรือโมเป็น track defense เหมือน track defense อะ เออ ผมว่าน่าจะดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวจะลองเล่นตัวนี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวซูม เดี๋ยวซูม ซูม ซูม นี่ เป็นสาย defense มั้ง เจ็บมือด้วยนะเนี่ย สู้กับไอ้เจ้า Evil Gemios เรียก Killer ก็ได้ Killer Gemios ไปโอ้โห คือถ้าสกูฟักมันไม่โดนตีจนเสีย ทรงคือเสียการทรงตัว มันจะ ชนะแบบ เขาเรียกว่ายังไง ขาดลอยอะขาดลอยไปเลย เห็นไหมถ้ามันไม่โดนตีแบบเนี้ย คือถ้ามันแบบยึดกลางสนามได้ทัน มันจะ ชนะแบบขาดลอย แต่ถ้าเกิดมัน ยึดกลางสนาม ไม่สำเร็จหรือยึดได้แล้ว แล้วโดนตียังไงก็ไม่รอด อันเนี้ยอย่างมันโดนตีที่ track ใช่ไหม มันก็ไม่รอดไปตามระเบียบ ก็สำหรับแค่นี้กับสกรูฟ็อกไปซาจิฮาริโอต่อ ต่อไปเจ้าแฝดซาจิฮาริโอแฝดซาจิฮาริโอผู้ใช้คือเคนตะ ยูมิยะเคนตะที่เป็นคนใช้เฟรมซาจิฮาริโออะสำหรับคนที่ไม่ค่อยคุ้น กับเจ้าแฝดซาจิ ใช่คนใช้คนเดียวกัน แล้วก็เป็นเมนตัวเดียวกันด้วย คือโดยที่ เฟรมไอ้เจ้าแฝดซาจิฮาริโออ่ะมันเกิดจากไอ้เฟรมซาจิฮาริโอมันได้รับพลังมาจาก เอลดาโกเดสตรัคเตอร์นะผม คือมันได้รับพลัง จากเอลดาโกอ่ะ แล้วแบบ คือมัน shoot ไปแบบ เงี้ย แล้วก็มอบพลังให้เอลดาโกก็สลายนะผมสูญสลายไป ก็ ซาจิฮาริโอมันก็คือไอเคนตะมันก็ปล่อยพลังเนาะ ใช่ เปลี่ยนเป็น แล้วมันก็กลายร่างเป็นแฝดซาจิ ผมไม่ค่อยอยากเล่นแฝดซาจิเขาเลย สักเท่าไหร่ เพราะว่ามัน tag มันสูงไง แล้วบางทีมันไปโจมตีที่ tag อ่ะ มันจะไปสะเทือนไปที่เฟซบอลทำให้เกลียวมันหวาน ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยคงทนสักเท่าไหร่นะ เรื่องหน้าตาผมชอบไหมก็ ไม่ได้ชอบมากชอบปานกลางระดับปานกลาง ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้สามารถเปลี่ยนโหมดได้นั่นเอง มาเดี๋ยวเล่นกับตัวอะไรดี เล่นกับตัวที่คิดว่า มันๆอ่ะ อันนี้กันบิ๊กแบงเพกาซัส ไป อาจจะ แปลกๆหน่อย คือนี่เห็นไหม ที่ผมบอกว่าอาจจะแปลกๆหน่อยคือสีเพกาซัสอะสีไอ้เจ้าสีแดงของเพกาซัสมันอาจจะแปลกๆนิดนึง ของเลฟินิตี้มันทำอะไรไปแล้ว ของมิดเฟกหรือโทมี่ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะผมก็ไม่เคยจับของจริงเพกาซัสเข้าไฟนอลได โอ้ โอ้โห ชนะได้ไงกันครับเนี่ย ด้วยความที่มันสูงไงบางทีมันจะสามารถเจาะหัวไฟตรงข้ามได้นะ ก็ถือว่า เท่อยู่ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ ถือว่าทำตามคอมเมนต์ที่ผมค้างไว้ ถือว่าทำให้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ